บ้านหลังเก่า เรื่องเล่าดึกดื่น สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าดึกดื่น อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางภาคกลางของประเทศไทย เรื่องราวที่จะทำให้ท่านต้องนั่งฟังจนจบ และอาจจะทำให้ท่านรู้สึกหวาดเสียวไปพร้อมๆกัน เรื่องราวนี้เกี่ยวกับน้องสาวคนหนึ่ง ชื่อแสง อายุ ยี่สิบแปด ปี ที่ต้องกลับมาดูแลบ้านหลังเก่าของคุณยาย หลังจากที่คุณยายเสียชีวิตไปแล้ว สามเดือน บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเก่าแก่ ที่ผู้คนส่วนใหญ่ย้ายออกไปอยู่ในเมืองกันหมดแล้ว เหลือแต่คนแก่ไม่กี่คนที่ยังอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าสวน แสงทำงานอยู่ในกรุงเทพ เป็นพนักงานบัญชีในบริษัทเอกชน ชีวิตการทำงานค่อนข้างยุ่งวุ่นวาย แต่พอได้ข่าวว่าคุณยายเสียชีวิต เธอก็ต้องกลับมาจัดการเรื่องมรดกและธรรมเนียมเก่าแก่ตามประเพณีไทย ที่ลูกหลานจะต้องทำให้ผู้ที่ล่วงลับไป วันแรกที่แสงมาถึงบ้าน เธอรู้สึกแปลกๆ อากาศในบ้านหลังนี้เย็นจนผิดปกติ ทั้งๆที่เป็นช่วงหน้าร้อน และแดดก็ร้อนจัดข้างนอก แต่พอเข้ามาในบ้านกลับรู้สึกเหมือนมีลมเซาๆพัดมาตลอดเวลา บ้านหลังนี้สร้างมาแล้วกว่า แปดสิบ ปี เป็นบ้านไม้ทรงไทยดั้งเดิม มีใต้ถุนสูง หน้าบ้านมีระเบียงกว้าง เสาบ้านทำด้วยไม้ตะเคียนที่แข็งแรงทนทาน คุณยายของแสงเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสาว หลังจากแต่งงานกับคุณปู่ แสงเดินดูบ้านทั้งหลัง ของใช้ต่างๆยังคงอยู่ในสภาพเดิม เหมือนกับว่าคุณยายเพิ่งออกไปเดินเล่นแป๊บเดียว แล้วจะกลับมา เสื้อผ้าแขวนอยู่ในตู้ อาหารยังเหลืออยู่ในตู้เย็น แม้แต่แก้วน้ำที่คุณยายใช้ดื่มน้ำก็ยังวางอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิม คืนแรกที่แสงนอนในบ้าน เธอเลือกห้องที่เคยเป็นห้องของตัวเองตอนเด็กๆ ที่มาพักกับคุณยายในช่วงปิดเทอม เธอจัดเตียงใหม่ ทำความสะอาดห้อง แล้วก็เตรียมตัวนอน แต่พอถึงเวลาประมาณตีสอง เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงนั้นเหมือนกับเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดไม้ข้างนอกห้อง เสียงเท้าที่เหยียบบนแผ่นไม้ทำให้เกิดเสียงเอียดอาด เสียงที่แสงคุ้นเคยดี เพราะเป็นเสียงที่เธอได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ทุกครั้งที่คุณยายเดินขึ้นลงบันได ตอนแรกแสงคิดว่าอาจจะเป็นเสียงลมหรือเสียงไม้ที่หดตัวเพราะอากาศเย็น แต่เสียงนั้นเป็นจังหวะเหมือนกับมีคนจริงๆกำลังเดิน และที่แปลกกว่านั้น เสียงเท้าดูเหมือนจะเดินมาหาห้องของเธอ แสงลุกขึ้นจากเตียง เดินไปเปิดประตูห้องดู แต่ไม่เห็นอะไรเลย ระเบียงข้างนอกมืดสนิท มีแต่เสียงจิ้งหรีด กบ และแมลงต่างๆที่ร้อมอยู่ในป่า เธอยืนฟังอยู่สักพัก ก็ไม่ได้ยินเสียงเท้าอีก จึงกลับเข้าไปนอนต่อ วันต่อมา แสงเริ่มทำความสะอาดบ้านและจัดเรียงของของคุณยาย เธอพบกล่องเก่าๆ ใส่รูปถ่ายและเอกสารต่างๆของครอบครัว ในนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆของคุณยาย คุณปู่และญาติญาติหลายคนที่แสงไม่เคยเห็นมาก่อน รูปหนึ่งที่ทำให้แสงสนใจ เป็นรูปถ่ายขาวดำของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าบ้าน เธอใส่ผ้าไทยแต่งแบบโบราณ ผมทำเป็นมวยสูง ใบหน้าคมชัด สวยงาม แต่สีหน้าดูเศร้าๆ แสงมองรูปนั้นแล้วรู้สึกแปลกๆ เหมือนเคยเห็นหน้าคนนี้ที่ไหนมาแล้ว ตอนเย็นแสงถือรูปไปถามป้าสมใจ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ ป้าสมใจเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้มานาน รู้จักครอบครัวของแสงดี นี่ใครหรอป้าในรูปที่เจอในบ้านคุณยาย แสงถาม ป้าสมใจมองรูป หน้าตาก็เปลี่ยนไป เหมือนเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น นี่ นี่น้องหวาน น้องสาวของยายเธอ ป้าสมใจตอบเสียงเบา น้องหวาน ทำไมแสงไม่เคยได้ยินคุณยายเล่าเรื่องน้องหวานเลย ป้าสมใจเงียบไปสักพักก่อนจะเล่าต่อ น้องหวานเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุยังน้อย ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ตายเพราะป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ สมัยนั้นยังไม่มียาไม่มีหมอ ตายไปยังน่าสงสาร หลังจากนั้นยายเธอก็ไม่ค่อยพูดถึงน้องหวาน เศร้าใจมาก เพราะรักน้องสาวคนนี้ที่สุด แล้วทำไมน้องหวานไม่แต่งงาน ดูแล้วน่าจะสวยดี น้องหวานเนี่ยมีคนหลายคนมาขอ แต่เธอไม่ยอมแต่งงานกับใคร เธอบอกว่าอยากอยู่ดูแลยายเธอ ไม่อยากไปอยู่กับผัว สมัยนั้นผู้หญิงที่ไม่แต่งงานจะถูกมองว่าแปลก แต่น้องหวานไม่แคร์ เธอยึดมั่นในความคิดของตัวเอง แสงฟังแล้วรู้สึกซึ้งใจ เธอคิดในใจว่า น้องหวานคงรักคุณยายมาก ถึงได้เสียสละเรื่องแต่งงานเพื่ออยู่ดูแลพี่สาว คืนนั้นแสงเอารูปของน้องหวานมาวางไว้บนโต๊ะข้างเตียง เธอมองรูปนั้นอยู่นานก่อนจะหลับไป แต่ความฝันในคืนนั้นทำให้เธอตื่นขึ้นด้วยความตกใจ ในฝัน แสงเห็นผู้หญิงในรูปถ่ายกำลังยืนอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน เธอใส่ชุดเดียวกับในรูป แต่ใบหน้าดูซีดเซียว ดวงตาเบิกกว้างมองมาที่แสงโดยตรง แล้วเธอก็เดินเข้ามาใกล้ๆ ยื่นมือออกมา เหมือนจะจับแสง แสงตื่นขึ้นมาตอนตีสาม ตัวเปียกไปด้วยเหงื่อ หัวใจเต้นแรง เธอมองไปที่รูปถ่ายบนโต๊ะ ในความมืด รูปนั้นดูน่ากลัวขึ้น เหมือนคนในรูปกำลังมองกลับมา อีกสองวันต่อมา สิ่งแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ตอนเช้า แสงตื่นมา พบว่าของใช้ในบ้านเปลี่ยนที่ แก้วน้ำที่เธอวางไว้บนโต๊ะครัว ไปอยู่บนโต๊ะกินข้าว หนังสือที่เธอวางไว้บนชั้น ไปวางอยู่บนเตียง เสื้อผ้าที่แขวนไว้ในตู้ ไปนอนอยู่บนพื้น ตอนแรก แสงคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเองลืม หรือเป็นเพราะแมวป่าที่เข้ามาในบ้าน แต่เธอไม่เห็นร่องรอยของสัตว์เลย ไม่มีรอยเท้า ไม่มีขี้ ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่ามีสัตว์เข้ามา ที่น่ากลัวที่สุดคือตอนค่ำขณะที่แสงกำลังทำอาหาร เธอได้ยินเสียงเรียกชื่อ แสง แสง เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง เรียกเบาๆ แต่ชัดเจน แสงหยุดสับผักแล้วหันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร ใครเรียกเหรอ แสงตะโกนถาม ไม่มีใครตอบ เงียบเหมือนเดิม แสงเดินไปดูทั่วบ้าน เช็คประตูหน้าต่าง ทุกอย่างปิดสนิท ไม่มีใครเข้ามา เธอคิดในใจว่า อาจจะเป็นเพราะเครียด หรือคิดถึงคุณยายมาก ทำให้เกิดอาการประสาท แต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกในคืนต่อมา แสงกำลังนั่งดูทีวี ก็ได้ยินเสียงเรียกชื่ออีกครั้ง แสง มานี่สิ แสง ครั้งนี้เสียงดังขึ้นและเหมือนมาจากข้างนอกบ้าน ทางด้านหลัง แสงรู้สึกขนลุก แต่เธอก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนเรียก เธอเดินไปที่หน้าต่างด้านหลังบ้าน มองออกไป เห็นแต่ความมืด ต้นไผ่โบกไปมาตามลม ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงเรียกยังดังอยู่ แสง มาหาเรา แสง เสียงนั้นฟังดูเศร้า เหมือนมีคนกำลังร้องไห้ แสงรู้สึกหัวใจเต้นแรง เธอปิดหน้าต่างแล้วรีบไปนอน แต่เสียงเรียกชื่อยังดังอยู่จนกว่าจะไกลรุ่งสาง เช้าวันรุ่งขึ้น แสงไปหาป้าสมใจอีกครั้ง เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง ป้าสมใจฟังแล้วหน้าตาซีดลง ลูก ป้าคิดว่าน้องหวานคงยังไม่ยอมไป ไม่ยอมยังไงป้า น้องหวานตายตอนที่ยายเธอไปเมือง มีธุระไม่ได้อยู่ข้างๆ น้องหวานตายโดยที่ไม่มีใครดูแล นอนตายอยู่ในบ้านคนเดียว สามวันกว่าถึงมีคนมาเจอ ยายเธอกลับมาก็เศร้าใจมาก รู้สึกผิดที่ไม่ได้อยู่ดูแลน้องสาวตอนสุดท้าย แล้วเกี่ยวอะไรกับที่เกิดขึ้นตอนนี้ป้า ป้าคิดว่าน้องหวานอาจจะยังไม่ยอมจากไป เพราะเธอยังรอยายเธออยู่ ตั้งแต่ยายเธอตาย น้องหวานก็คงคิดว่ามาถึงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ทำไมยายเธอไม่อยู่ในบ้าน ป้าเลยคิดว่าน้องหวานอาจจะหลงคิดว่าเธอคือยายเธอ แสงฟังแล้วรู้สึกขนลุก เธอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ตัวเธอกับคุณยายตอนยังสาว หน้าตาคล้ายกันมาก หลายคนบอกว่าเหมือนแกะออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน แล้วป้าคิดว่าแสงควรทำยังไงดี ป้าสมใจคิดอยู่สักครู่แล้วบอกว่า ลูกลองคุยกับน้องหวานดูสิ บอกเธอว่า ยายเธอจากไปแล้ว ให้เธอไปตาม แล้วให้ทั้งคู่ไปเกิดใหม่ด้วยกัน อย่าเศร้าโศกอีกต่อไป แสง กลับบ้านมาด้วยความลังเลใจ เธอไม่แน่ใจว่าจะทำตามที่ป้าสมใจแนะนำดีไหม แต่เธอก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นต่อไป คืนนั้น แสงเตรียมใจไว้ เธอนำรูปของน้องหวานมาวางบนโต๊ะ แล้วจุดธูปหอมสักการะให้ น้องหวาน เธอรอจนเสียงเรียกชื่อดังขึ้นอีกครั้ง แสง แสง น้องหวาน เธอเรียกใช่ไหม แสงเอ่ยขึ้น เสียงเรียกหยุดลง เงียบไปสักพัก แล้วได้ยินเสียงใหม่ พี่ พี่ กลับมาแล้ว เสียงนั้นเป็นเสียงเดียวกับที่เรียกชื่อแสง แต่ครั้งนี้ฟังดูดีใจ มีความสุข หวาน พี่ไม่ใช่คุณยาย พี่คือหลานของคุณยาย คุณยายตายไปแล้ว สามเดือนแล้ว หวาน พี่ไม่ใช่คุณยาย พี่คือหลานของคุณยาย คุณยายตายไปแล้ว สามเดือนแล้ว เงียบไปอีกครั้ง แล้วมีเสียงร้องไห้ดังขึ้น ไม่จริง พี่อยู่นี่ พี่อยู่กับหวาน จริงหวาน คุณยายไปแล้ว หวานต้องไปตามคุณยายด้วย อย่าอยู่ที่นี่อีกเลย มันทรมานหวาน และทรมานคนอื่นด้วย เสียงร้องไห้ดังขึ้น และเสียงของต่างๆในบ้านเริ่มเคลื่อนไหว โต๊ะเก้าอี้เขย่า ประตูหน้าต่างเปิดปิด ลมแรงพัดเข้ามาในบ้าน ทำให้ธูปหอมดับ แสงกลัวมาก แต่เธอพยายามใจแข็ง หวาน ถ้าหวานรักคุณยายจริง ก็ไปหาคุณยายเถอะ คุณยายต้องคิดถึงหวานเหมือนกัน อย่ามาทำร้ายคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ทันใดนั้น ทุกอย่างก็เงียบลง ลมหยุดพัด ของใช้หยุดเคลื่อนไหว เงียบสนิทจนได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเองเต้น แล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ใกล้หู หวานจะไป หวานขอบคุณที่บอกความจริง หลังจากนั้นก็ไม่เกิดเหตุการณ์แปลกๆอีกเลย วันรุ่งขึ้น แสงตื่นมาด้วยความรู้สึกสงบ บรรยากาศในบ้านดูเบาสบายขึ้น ไม่มีความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนเดิม อากาศก็ไม่เย็นจนผิดปกติอีกต่อไป แสงมองไปที่รูปของน้องหวานบนโต๊ะ เธอรู้สึกว่าใบหน้าในรูปดูสงบขึ้น ไม่เศร้าเหมือนตอนแรก เธอหยิบรูปขึ้นมา กอดไว้ที่อก แล้วพูดเบาๆ ไปหาคุณยายเถอะ น้องหวาน ไปมีความสุขกัน หลังจากนั้น แสงก็จัดการมรดกเสร็จ แต่เธอไม่ได้ขายบ้านหรือทิ้งบ้านให้รกร้าง เธอตัดสินใจรักษาบ้านไว้ ใช้เป็นที่พักผ่อนในวันหยุด เธอรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีความหมายมาก ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นสถานที่ที่เก็บความทรงจำ ความรัก และความผูกพันของครอบครัว บางครั้งเมื่อแสงมานั่งอยู่ที่ระเบียง เธอก็นึกถึงเรื่องราวของน้องหวาน ผู้หญิงที่เสียสละความรักเพื่ออยู่ดูแลพี่สาว ผู้หญิงที่รักครอบครัวมากจนไม่ยอมไปไหน แม้แต่หลังจากตาย เรื่องราวนี้ทำให้แสงเข้าใจถึงความรัก ความผูกพัน และการปล่อยวาง บางครั้งการรักใครสักคน ก็คือการยอมปล่อยให้เขาไปสู่ที่ที่เขาควรจะอยู่ ไม่ใช่การยึดติดไว้ และนั่นคือเรื่องราวของบ้านหลังเก่า ที่เก็บความรักที่ยิ่งใหญ่ และการจากลาที่แสนจะยากสำหรับผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวนี้อาจจะทำให้เราได้คิดถึงคนที่เราไม่ได้พบเจอนานแล้ว หรือคนที่จากเราไปแล้ว ความรักและความคิดถึงเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่การปล่อยวางก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องเล่าดึกดื่นในคืนนี้ครับ